สวัสดีค่ะ Maples Phatchuda Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานี <laughs> ได้ข่าวว่านะคะ จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีที่เที่ยวสวยมากเลย ถ้าเมเปิลไม่มาไม่เห็นกับตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้แล้วคือต้องมาใช่ไหมแน่นอนมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็มากับแม่น็อตทั้งทีเนี่ยก็ต้องถ่ายแบบแบบไม่ธรรมดานะคะ ก็ไปดูกันค่ะว่าถ่ายแบบแบบฉบับของเมเปิลจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
หยุดนะ ดีเปิ้ลสวยมาก สวยมากเปิ้ล หยุด สวยมากเปิ้ลสวยมากสวยมากสวยมาก
มันจะเป็นเนื้อข้างหลังที่เอวไหม
พลอยมาเอาผ้ามาคลุมเร็ว พลอย เขาถอดแล้วถอดแล้วนั่นเลยไหม
ต้อง
ไอ้นั่น
เอาวะ
ไปไหนกันครับ
ไปดูต้นไม้ยักษ์ค่ะ ใหญ่จริงต้องบอก สุดยอดดูดิ ใหญ่มาก
สุดอ่ะ
ออร่ามากเปิ้ลดีสวย
อุ้ย เออดีดีเส้นส้นสวยหมดเลย
สวยสวยสวยมือขวายกขึ้นนิดนึงมือขวาจากเท้าเบาๆไม่ไม่เท้าเอเหมือนยกยกขึ้น
เออดีแล้วก็เอามือปาดมาฟลุปที่สะโพกอะไรก็แล้วแต่ อ่ะดีดี
ไปอีกสองกิโลเมตร
แล้วสวยมาก ไม่ออกไหม
เก็บเก็บเลย โอ้วิวสวยมากที่นี่
เออ ไป พี่คิม